ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของน้าจอยเนาะค่ะ น้าจอยฝันว่ามีคนเอารถมาให้เนาะค่ะ เอารถกระบะมาให้เพื่อที่จะไปทำบุญกับพ่อบ้านเนาะค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
มื้อนี้มาสัมภาษณ์น้าจอย พาน้องนุ่นมาสัมภาษณ์น้าจอยได้ยินว่าน้าจอยฝัน
ค่ะ
แล่นร้อยมาเลย แต่คลิปนี้งวดนี้บ่ทันลงบ่ทันลงคลิปน้าจอยจักคลิปเด้อค่ะมีแต่น้องคาดฝัน แต่ว่างวดที่ผ่านมาของน้าจอยเข้าเลขรถเนาะ
แม่นค่ะ
เลขรถแปดเก้าเลขออกเก้าแปดงวดนี้ฝันว่าจั่งใดเป็นตาลงทุนบ่
งวดนี้ติ อั่น
เปลี่ยนเวทีใหม่ให้มันหมานเด้อนี่เพิ่นเปลี่ยนเวทีใหม่
เปลี่ยนศาสตร์แล้ว
เวทีเก่าสามปีแล้วพังไปแล้ว
อือฮึ
เวทีใหม่
ฝัน อั่น ฝัน อั่น ว่า อั่น ไป อั่น ฝันว่าไปทำบุญกับตาป๋องนี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้เลยขี่รถผู้ใดบ่รู้จักล่ะ ขี่รถกระบะผู้ใดบ่รู้ บัดนี้ก็เลย อั่น ขี่รถกระบะไปทำบุญก็ไปจอดอยู่ในวัดนั่นล่ะ บัดนี้จอดแล้วตาป๋องเลยว่า อั่น ยาย ยายจอยเบิ่งเลขทะเบียนรถแหม เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เลขทะเบียนรถมันเป็นเลขทะเบียนหยังล่ะตาป๋องเบิ่งกันน่ะ บัดนี้ก็เลยว่า มีเลขทะเบียนนี่แหม อั่น ห้าศูนย์เก้าว่าซั้น โอ้ เลยว่า ป๊าดตาป๋อง
มันมันมีเลขสามตัวบ่
แม่น
ห้าศูนย์เก้า
ก็เลยว่า ป๊าดเฒ่า ก็เลยว่า ป๊าดเฒ่าเจ้ามาสิบปีมานี้ชาตินี้เจ้ามาทำบุญเที่ยหนึ่งตั่วนี้เลยว่า <chuckles>
เหมารถเขาเจ้าไปบ่
อั่น แบบว่าบ่ บ่ได้เหมา คือ คือ คือเขาเจ้าเอารถมาให้ คือเขาเจ้าเอารถกระบะมาให้ขี่ไปทำบุญ
ผู้ใดล่ะเอารถมาให้น้าจอย
บ่รู้ เพราะว่า อั่น ได้ยินแต่เสียงว่านี่เด้อรถกระบะข้อย ข้อยเอารถกระบะมาให้เจ้าขี่ไปทำบุญกับผัวเจ้าว่า
ผู้หญิงหรือผู้ชายเอามาให้
ผู้ชายเอามาให้
อ่าทะเบียนรถคันนั้นมันเป็นป้ายแดงหรือป้ายขาว
มันก็เป็นป้ายขาวนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่ามันมีรถเอ่อมีเลขแค่สามตัว
มีเลขแค่สามตัว
อืมเพิ่นเอามาให้ใช้ให้ไปทำบุญให้ขับไปทำบุญ
แม่น
โอ้น้องนุ่นบ่ถามหยังเลยน้องนุ่นเขียนตัดไปเบิดเลยว่ะ
อือ บ่ถาม <laughs> เขียน
แล้วฝันหยังอีกบ่
บ่ค่ะ บ่ได้ฝัน
เจ้าฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันวันเมื่อคืนนี่ล่ะ ตาป๋องก็ ตาป๋องก็ว่า อั่น อยากซื้อเลขห้า ห้าสองตัวเดียวเลาว่า
พ่อบ้านเจ้า
แม่น
เพิ่น เพิ่นอยากให้เจ้าซื้อให้เลาห้าสองตัวเดียว
แม่น
เพิ่นได้ละเมอบ่
บ่ เพิ่นบ่ได้ละเมอ เพิ่น เพิ่นน่ะ เพิ่นบอกว่า อั่น ซื้อเลขให้แหน่ห้าสองตัวเดียวเด้อว่าซั้น ก็เลยว่า แบบปกติเลาสิบอกซื้อเลขจั่งซี้ ปกติเลขสิออกนะ เลยว่าจั่งซี้แหละ
เลาบ่ค่อยบอกว่าต้นปลายสาเหตุว่าเลขมาจั่งใดเนาะ
แม่น เลามีแต่บอกว่าซื้อ
เลามีแต่บอกให้ซื้อ
เลาบอกมีแต่ว่า บอกให้ซื้อเลขห้าสองให้นำแหน่ว่าซั้น
เลขพ่อบ้านคือห้าสอง
เลาบ่ให้หลายตัวดอกค่ะ เลาให้เที่ยละคู่ส่ำนี้ล่ะ
โอ้ยอย่าหลายโตเถาะ มันได้ลงทุนหลาย
แม่น
เจ้าสิลงทุนให้เพิ่นโตละเท่าใดน้าจอย
ฮะ
แต่เก่าพ่อบ้านให้ซื้อนี่เจ้าลงทุนให้เพิ่นโตจักบาท
เพิ่นว่าซื้อตัวละยี่สิบบาทเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อืมบ่ซื้อหลายเนาะ
อ๋อ บ่ให้ซื้อหลายซื้อตัวละยี่สิบ
แม่น
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า เรากันห้าศูนย์หกบ่นี่กันกลับหัวบ่
กันก็ได้
เขียนกันไว้เทิงๆเนาะ
เพราะว่า อั่น ซุเที่ยมันแบบว่ามันกลับหัวนะ
ห้าศูนย์หก เขียนกันให้เฉยๆ เอฟ ซี อย่าว่าเลขหลายโตเด้อค่ะ เขียนกันซื่อๆแต่ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่ง น้องนุ่นเขียนเสร็จหรือยัง มันเขียนอยู่ น้องนุ่นเนี่ยจะเป็นคนละเอียด สรุปแนวทางของน้าจอยงวดที่ผ่านมานี่เขาแปดเก้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปทำบุญเอามอไซค์ขับรถไปทำบุญ ทะเบียนรถมอไซค์ถ้าจำบ่ผิดมันเป็นเก้าหกแปดเก้า
อือฮึ
งวดนี้เพิ่นฝันว่ามีคนเอารถมาให้ทะเบียนรถเต็มๆสามตัวเลขรถมันมีห้าศูนย์เก้าเอารถมาให้ใช้ให้ขับไปทำบุญกับสามีเพิ่นตัดให้แล้วห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าเขาจะเขียนกันกลับหัวคือห้าศูนย์หกนะสำหรับศูนย์หกให้ เอฟ ซี ตัดเอาเองนะคะพ่อบ้านเพิ่นให้น้าจอยซื้อเลขนะคะเลขเลขพ่อบ้านอ๋อเขียนผิดมาเขียนว่าสิว่าเลขพ่อบ้านเขียนว่าเลขพ่อให้ซื้อ ห้าสองหางเดียวพ่อบ้านกับพ่อก็ซื้อก็คือกันเนี่ยเนาะ
อืม
พ่อของลูกเนาะ
แม่น
พ่อของน้องคาดของน้องแท่นเพิ่นบอกให้ซื้อตัวละยี่สิบนึงสินะจอย
แม่น
เจ้าคือสิบ่กล้าซื้อตัวละสองพันดอกเนาะ
เออ บ่ บ่
บ่คือแม่ยายบ่แม่ยายสิซื้อตัวละพันหมดเด้แม่ยาย
ป๊าด เลาคือมั่นใจแท้วะ
เลาว่า โอ้
เลาว่าไอ้
พญาดาวละเมอ
เลาว่าพ่อบ้านเพิ่นละเมอแม่นหยังก็น้องนุ่นตัวใดฮึว่านนี่แหม
เบิ่งก่อน หลายตัวแรง
ศูนย์หกสี่ศูนย์สี่หกล่ะ
เดี๋ยวเด้อแม่
เพิ่นว่าพ่อดาวละเมอเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิซื้อตัวละพันคูณพัน
ศูนย์หกสี่
จั่งสิได้โละหนี้คันซื้อต่ำกว่านั้นมันมันปลดหนี้บ่ได้เลาว่าจั่งซี้
บอกพ่อดาวไปหาเงินมาไว้สิซื้อเลขว่าซั้น <laughs>
น้าจอยน้าอั่นปองเพิ่นบอกให้เจ้าซื้อนี่เลขพ่อบ้านเจ้านี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่าง
เพิ่นบ่ได้บอกว่าเน้นบนหรือเน้นล่าง เพิ่นว่าซื้อ ซื้อเลย เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ให้ซื้อตัวละยี่สิบ
แม่น เพราะว่าเลาเล่น เลาสิซื้อเลขบ่เกินนี้
อืม
แบบว่าตอนที่เลาไปเฮ็ดงานโรงงานอวนเลาก็เว้าเล่นเล่นไปจั่งซี้ล่ะ ตาป๋องเลขออกตัวใด เลาก็บอกเขาก็ถูกคือกัน เลาก็สิเว้าหยอกว่า โอ๊ย ข้อยบ่ได้ ข้อยบ่ได้หลับบ่ได้นอนจักเที่ย อั่น ยาย อั่น ข้อยสิบอกให้ก็ได้ เลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อ้าว เลาเอาเลขมาแต่ไสน้าจอย
เลาเลยเว้าเล่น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 ไปเลย
ส่วนมากเราไปทำงานนี่ คนอยู่โรงงานนี่จะมักสิถามเลขน้าปอง เพราะว่าน้าปองเพิ่นเวลาเพิ่นพักพักชั่วโมงหนึ่งช่วงกลางคืนเพิ่นชอบนอนแล้วเพิ่นชอบฝันเนาะฝันว่า
แม่น แม่น เพิ่นลงไปนอนข้างล่างโซน
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกบัดนี้เราเคยเอามาลงช่องมันถูกเนาะคนเห็นหน้าเลานี่อันดับแรกต้องถามเลขเนาะ
แม่น ใกล้ แบบใกล้ฮอดมื้อจั่งซี้ คน คนสิถามว่าตาป๋องเลขออกตัวใด โอ๊ย ข้อยบ่ได้หลับบ่ได้นอนจักเที่ย เจ้ามาถามเลขข้อยเนาะบัดนี้
ห้าสองนี่เลาได้มาตั้งแต่น้าจอย
เลาอยากซื้อเดะนี่ห้าสอง
เลาอ๋อเลาว่าเลามักว่าซั้น
แม่นเลามัก
ก็เลยอยากซื้อตัวนี้
เลาบ่เว้าเลาบ่เว้าความละเอียดดอกว่ามาจั่งใดส่วนมากเลขออกแล้วเลาจั่งสิบอก
อืม
แม่น
เลาสิเป็นคนแบบเว้าน้อยน้อยก็สิว่าซื้อแหน่เด้อ อั่นซื้อให้ข้อยแหน่เด้อห้าสองตัวละยี่สิบแม่นบ่
อืมแม่น
พอออกมาก็มาเว้าว่าญ้อนหยัง
ยามเลข
<laughs> เพราะหยังจั่งซื้อ
ยามเลขออกแล้วเลาจั่งสิบอกว่า
อืม
ผู้ใดให้มาจั่งซี้เนาะเลาจั่งสิเว้าแต่ว่าเลขเลาอะข้อดีของเพิ่นน่ะคือมันน้อยเนาะ
เออแม่น แม่น
ตัวเดียว
มันสิมีแค่หางเดียวมันสิบ่หลายตัวคือเลขสูตรคำนวณสำหรับน้าจอยก็ส่ำเลขสามตัวหางเดียวเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ฝันหลายเอ่อน้าจอยปล่อยเลขตัวนี้ไป ลงคลิปแล้วน้าจอยเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงแหน่เด้อ
แม่นค่ะ
ใกล้ๆมื้อเลขออกข้อยสิมาถามว่าเจ้าเสี่ยงเลขแล้วเจ้าฝันดีบ่
ค่ะ
ฝันว่ามีคนเอาของมาให้บ่ฝันว่าเอ่อยายนนทิยากับน้องนุ่นเอาเงินมาให้บ่
ค่ะ
สิมาถามตอนโค้งสุดท้ายสรุปว่าในคลิปนี้น้าจอยฝันฝันน้อยๆฝันบ่หลายฝันว่ามีคนเอารถมาให้มันเป็นป้ายขาวนะคะให้เอามาขับมาใส่เอาไปทำบุญขับรถไปทำบุญกับสามีเพิ่นทะเบียนรถมีแค่สามตัวห้าศูนย์เก้านะคะเราตัดให้ห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้ากันกลับหัวจะเป็นห้าศูนย์หกสำหรับเลขพ่อบ้านเพิ่นห้าสองหางเดียวนะคะ ช่วงนี้เพิ่นบ่ละเมอแม่นบ่
บ่ เพิ่นบ่ละเมอ
มิดซีรี
มี มี มีแต่เพิ่นอยาก มีแต่ มีแต่ว่าแบบอยากซื้อเลขก็
อื
บอกส่ำนั้น
ม แฟนน้าจอยบ่ละเมอเด้อค่ะ แต่ว่าอั่นพ่อบ้านแม่ยายละเมอแทน บ้านเพิ่นจะอยู่ใกล้กัน
แม่น แม่น
ห่างกันประมาณบ่ถึงห้าสิบเมตรเด้อเนาะ
แม่นค่ะ
นะคะ พ่อบ้านน้าจอยบ่ละเมอแต่ว่าพ่อบ้านแม่ยายละเมอแทนสามตัวเลย อ้าวขอบคุณน้าจอยหลายๆที่แบ่งปันนะคะ
<chuckles>
ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้าจอยนะคะอืมเนี่ยเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ซั้นแม่นขยันคักเนาะค่ะ ช่วยแม่ตากข้าว <chuckles>
ลูกชายน้าจอย อ่าฝนตกเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกก็เลยได้มาตากน้องคาดเด้อพี่น้องลูกชายเพิ่นเพิ่นส่ายข้าวขยันคักบ่ได้บอกยากเนาะ
แม่นค่ะ
อือลูกเพิ่นคือได้ญ้อนได้โรงเรียนแค่ ป.สี่ ป.ห้า ทำโดยที่ไม่ต้องบอก
เดี๋ยวนี้หน้าฝนเนาะ ก็เลยได้เอามาไว้ในนี้
แม่น
อือ หาหม้องตากยาก
โชคดีที่มีอันนี้ไว้
ถ้าบ่มีก็หาหม้องตากยากอยู่นั่นแหล้วค่ะ
แม่น
จักอุ้มเนี่ย
อุ้มหนึ่ง
ฝนตกพายุเข้าต้องมาตากนี่คันสิเอาไปแดดก็ย้านฝนมาอีกเนาะ
แม่นค่ะถ้ามื้อแลงฝนมาอีกก็เปียก
พอกระเทิน พอกระเทิน
ตากในนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว <chuckles>